สวัสดีครับพบกับการรายงานภาวะตลาดทองคำจาก YLG ประจำค่ำของวันที่ 11 เมษายน 2560 ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำระหว่างวัน ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ 1,254.85 ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดบริเวณ 1,258.58 ย่อตัวต่ำสุดบริเวณ 1,252.90 ปัจจุบันราคาอยู่บริเวณ 1,257.00 บวกขึ้นมาเล็กน้อยประมาณ 2.77 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำระหว่างวันแกว่งตัวในกรอบแคบ ขณะที่ประเด็นความขัดแย้งทางการเมืองของซีเรียและเกาหลีเหนือยังคงเป็นแรงหนุนพยุงราคาทองคำไว้ อย่างไรก็ตามนักลงทุนเพิ่มความระมัดระวังในการเข้าซื้อทองคำ เมื่อประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐกำลังจะประชุมกับ CEO ราว 20 คน เพื่อพยายามระดมเสียงสนับสนุนสำหรับโครงการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานขนาด 1 ล้านล้านดอลลาร์ มาตรการปฏิรูปภาษี และมาตรการอื่นๆ อย่างไรแล้วก็ตามเนื่องจากยังไม่ได้มีรายละเอียดที่ชัดเจน แต่หากมีความชัดเจนอาจส่งผลเชิงลบต่อราคาทองคำ และจะไปกระตุ้นแรงซื้อ ในตัวสินทรัพย์เสี่ยงโดยเฉพาะตลาดหุ้นสหรัฐให้มีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น ปัจจัยที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำได้รับปัจจัยบวกเมื่อตุรกีระบุรัฐบาลซีเรียยังคงมีความสามารถในการใช้อาวุธเคมี รัฐมนตรีต่างประเทศของซีเรียมีการกล่าวว่าผลการตรวจสอบของรัฐบาลตุรกีแสดงให้เห็นว่ารัฐบาลซีเรียยังคงมีความสามารถในการใช้อาวุธเคมี เขาเรียกร้องให้มีการดำเนินมาตรการเพื่อสกัดกั้นซีเรียจากการใช้อาวุธเคมี ทั้งนี้ยังคงมีความจำเป็นเร่งด่วนในการตั้งรัฐบาลระยะการเปลี่ยนผ่านในซีเรีย และยังคงมีความเสี่ยงกรณีของอาวุธเคมีต่อไป ขณะที่ทองคำได้รับแรงหนุน จาก ZEW เผยความเชื่อมั่นนักลงทุนพุ่งสูงสุดในรอบเกือบ 2 ปีในเดือนเมษา สถาบัน ZEW เปิดเผยความเชื่อมั่นของนักลงทุนชาวเยอรมนีมีการปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นโดยได้รับแรงหนุนจากภาวะเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งในไตรมาสแรก ซึ่งเขาคาดการณ์ว่าการดำเนินการดังกล่าว หรือทิศทางเศรษฐกิจดังกล่าวจะทำให้แนวโน้มเศรษฐกิจมีความ ขยายตัวเพิ่มสูงขึ้น ทั้งนี้ดัชนีความเชื่อมั่นอยู่ที่ระดับ 19.5 จุดในเดือนเมษายน ซึ่งเป็นระดับสูงสุดนับตั้งแต่เดือนสิงหาคมของปี 2015 ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากระดับ 12.8 ในเดือนมีนาคม อย่างไรแล้วก็ตามราคาทองคำกลับมาถูกกดดันเมื่อยูโรสเตทเปิดเผยผลผลิตภาคอุตสาหกรรมลดลงผิดคาดในเดือนกุมภาพันธ์ ทั้งนี้สำนักงานสถิติของสหภาพยุโรปหรือยูโรสเตทเปิดเผยผลผลิตภาคอุตสาหกรรมมีการชะลอตัวลง โดยการผลิตพลังงานปรับตัวลดลงอย่างมาก ซึ่งส่งผลต่อแนวโน้มการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจ ผลผลิตภาคอุตสาหกรรมในยูโรโซนลดลง 0.3% ในเดือนกุมภาพันธ์ จากเดือนมกราคมที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น 1.2% เมื่อเทียบเป็นรายปี การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญ คืนนี้เวลาประมาณเที่ยงคืน 45 นาทีทางฝั่งสหรัฐจะมีการกล่าวสุนทรพจน์ของประธานเฟดมินาโอโปลิส สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ 1,244 1,235 และ 1,222 แนวต้านประเมินไว้ระดับ 1,263 1,272 และ 1,280 สำหรับกลยุทธ์การลงทุน สำหรับนักลงทุนที่มีการถือครองทองคำไว้หรือรอซื้อทองคำในระยะสั้นแนะนำติดตามการเคลื่อนไหวของราคาอย่างใกล้ชิด หากราคาขยับขึ้นยังไม่ผ่านระดับ 1,263 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อาจจะทยอยแบ่งทองคำออกขาย และรอเข้าซื้อเมื่อราคาอ่อนตัวเข้าใกล้โซนแนวรับระดับ 1,244 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เพื่อหวังทำกำไรจากจังหวะการดีดตัว แต่อย่างไรแล้วก็ตามหากรับความเสี่ยงได้น้อย นักลงทุนสามารถชะลอการลงทุนเพื่อรอดูการตั้งฐานของราคาค่อยพิจารณาเข้าซื้ออีกครั้ง สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการรายงานภาวะตลาดเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ